แตงโมนะครับ สีแดงมากเลย แต่ไม่รู้จะหวานหรือเปล่านะ มากินแตงโมกันนะครับ แตงโมครับ แตงโม ซื้อมาหนึ่งลูกไม่รู้มันจะหวานไหม น่าจะหวานนะดูแล้ว น่า น่าจะโอเคเลยล่ะนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลย <laughs> กำลังไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดนะครับ ผ่าน YouTube อยู่นะครับ ก็ไม่อยากให้เห็นมีดนะครับ ไม่เห็นมีดนะครับ ไม่อยากให้เห็นมีดนะครับ สีแบบน่ากินมากเลย แต่ไม่รู้จะหวานหรือเปล่านะ ยัง ยังไม่ได้ชิมนะครับ ยังไม่ได้ชิมนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ทักทาย พิมพ์ข้อความเข้ามาทักทายกันหน่อยครับ ได้มาแล้วครับ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนบ้างครับ ได้ไปต่างจังหวัดไหมครับ พิมพ์มาคุยกันหน่อยเลย <laughs> ผมไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่แต่ ตอนนี้อยู่กรุงเทพนะ ตอนแรกว่าจะไปอุดร แต่ว่าคิดว่าคงไม่ไปแล้วล่ะนะครับ อ่า รถน่าจะติดนะครับ รถน่าจะติด เลยไม่ไป เดี๋ยวเอาเปลือกมันใส่นี่ก่อน ไลฟ์ ไลฟ์สดตรง YouTube ด้วย แล้วก็เลย <laughs> ก็เลยอัดคลิปตรง <laughs> ของ Facebook ไปด้วยนะครับ ได้แล้วครับ อร่อยไหมไม่รู้ ต้องลองดู แตงโมหวานๆครับ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนบ้างครับ พิมพ์เข้ามาทักทายกันหน่อยครับ สงกรานต์ผมไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> อยู่แต่กรุงเทพนะครับ ตอนแรกว่าจะกลับอุดรนะครับแต่ว่า ดูแล้ว เอ่อ คนน่าจะเยอะนะครับรถน่าจะติดก็เลยก็เลยไม่ไป ฮะ ก็เลยไม่ไป อยู่นี่แหละอยู่กรุงเทพนี่แหละนะครับสงกรานต์ปีนี้ กินแตงโมกันนะครับแตงโมหวาน เย็นฉ่ำเลยนะครับ อืมชิมดูก่อนนะ หวานอร่อย ได้แล้วครับแตงโม หวานอร่อย มาทานแตงโมกันครับ